สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะธันวาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะ ดูดวง นะคะ 12 ราศีประจำปี 2568 นะคะ ให้กับพี่น้องชาวราศีเมษและราศีพฤษภไปแล้วนะคะ ลงได้ 2 ราศีแล้วนะคะ พี่น้องคะส่วนราศีอื่นๆ ก็จะทยอยลงค่ะพี่น้องค่ะ ใครยังไม่ ไปรับฟังรับชมว่างๆก็เชิญเลยนะคะ พี่น้องคะนะดูดวง 12 ราศีนะคะ ประจำปี 2568 ชัดทุกเรื่องนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นแนวทางได้นั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าและใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID Line นะคะทัก ID Line เท่านั้นนะคะพี่น้องขานะถ้าโทรมาบางครั้งคุณป้าหมออาจจะไม่ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเราติดต่อกันทางไลน์เป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์การงานเด่นนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ้นปีนะและก็มีโอกาสนะคะที่จะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือขยับขยายในส่วนของกิจการได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะถือว่างานโดดเด่น การเงินก็ดีเยี่ยมนะคะ มีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะ มีเครดิตนะคะ พี่น้องจ๋านะ เงินดีนะคะ พี่น้องคะเงินดีเงินเด่นเลยนะคะสำหรับการเงินและการงาน พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋านะดูว่าขี้เหนียวเงินขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าเรารู้จักที่จะบริหารจัดการการเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข8 5 5 4 8 5 5 4 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ดวงการเงินเด่นค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะมีเงินก้อนนะคะ มีเงินตกเบิกมีโบนัสเหมือนกัน โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะ พี่น้องจ๋าและก็อาจจะเริ่มงานใหม่นะคะ โปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะ มีไฟมีพลังนะ และก็บริวารซึ่งเป็นนะคะ เด็กน้อยไม่ใช่เด็กน้อยนะคะ เด็กที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราว่าอย่างนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ กิจการก็เด่นนะคะ พี่น้องจ๋านะ โชคดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ พี่น้องหุ้นส่วนเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จ หรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะ ทั้งงานทั้งเงินนะ พี่น้องวันจันทร์นะโดดเด่นค่ะพี่น้องค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข10นะคะ แล้วก็34 1034ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอ้าวนะคะรวยอยู่ดีๆนะคะ เมื่อวานวันนี้มีความรู้สึกว่าฝืดเงินซะละนะคะ ฝืดเงินหรือจะต้องเสียเงิน หรือจะต้องใช้เงินในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องคะอย่าได้กังวลนะคะ เรื่องของการเงินนะไพ่ดีก็ยังมีอยู่ก็คือ The World ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอังคารนะถือว่าดวงเปิดก็คือเปิดนั่นแหละ เพราะว่าขึ้นไพ่ The World นะคะแต่ว่าในบางครั้งเหมือนกับทุกขลาภนะมีเงินแล้วก็ต้องเสียเงินนี่ประมาณนั้นไม่เป็นไรค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็มีเข้ามาใหม่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เห็นไหมคะ The Sun มาอีกต่างหาก The World นะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารดวงเปิดจริงๆนะมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 4นะคะแล้วก็2 1 9 5 4 2 1 9ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเดินทางไปไหนคะไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้หมอนัดก็ได้นะคะและในวันพรุ่งนี้เซนส์พิเศษแรงเวอร์นะคะพี่น้องคะ เซนส์พิเศษแรงๆให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองห้ามคิดถึงความหลังนะคะคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วคิดลบนะคะไพ่บอกว่าอย่าไปคิดย้อนหลังให้สบายใจเห็นไหมคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าด้วยนะคะอย่างสบายใจนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข6 2 5 0 6 2 5 0ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนนั้นนะคะดีค่ะเย็นได้นิ่งได้นะคะแล้วก็อบอุ่นกับบริวารนะคะแล้วก็เมตตานะคะพี่น้องคะคิดการอะไรเนี่ยนะจะสำเร็จนะคะพี่น้องนะเรื่องเงินเหรอหมุนเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็ตามนะคะและก็บอกว่าให้รอหน่อยสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้สำเร็จหมดนะแต่มาทีละเรื่องต้องรอนะคะพี่น้องคะไปถึงดวงดาวนั่นเองค่ะเห็นไหมคะไม่ว่างานก็แล้วแต่กิจการก็แล้วแต่ที่จะขยับขยายเนี่ยนะคะ ไม่ได้แย่นะแต่ต้องรอจังหวะรอเวลาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะถือว่าไพ่ออกมาดีเหมือนกัน เลขนำโชคมาจากไหน เป็นเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 2 1 7 9 4 2 1 7 9ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดีเย็นได้นิ่งได้นะประคับประคองนะค่อยๆเดินนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเจอ เขาเรียกว่าเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือเจอ รักหวนนะคะเจอคนรักเก่าประมาณนั้น นะคะแล้วก็บางท่านก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดเรื่องการเงินก็ดีค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องจ๋านะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขพาหนะของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 6 7 8 4 6 7 8ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนพยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุลหรือเป็นตาชั่งได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องแล้วสำหรับพี่น้องวันศุกร์มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ลงมือทำเลยค่ะพี่น้องคะนะคะลงมือทำเลยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายพี่น้องวันศุกร์ร่ำรวยนะคะการเงินดีนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะถ้ามีปัญหาก็แก้ได้นะได้รับความยุติธรรมละในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำเลขที่เราคำนวณของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข17นะคะแล้วก็43 1743ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ว่า พี่น้องวันเสาร์นะคะมีว่า นะคะการเงินเข้ามือในวันพรุ่งนี้โชคลาภมีนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาเป็นเงินเป็นทองละเห็นไหมคะนี่นะคะมาแล้วนะทั้งเด็กถือเหรียญแล้วก็สามเหรียญนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเปิดกิจการก็จะมีออเดอร์รัวๆละในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะคิดถึงคนที่อยู่ไกลๆหรือคิดที่จะกลับบ้านก็ได้นะคะหรือ อาจจะเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานแล้วเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ข้างหลังประมาณนี้ในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเตือนก็คืออารมณ์ค่ะ อารมณ์อย่าเป็นลมเป็นไฟอย่าเป็นเด็กๆอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะพี่น้องจ๋านะ ให้นิ่งๆนะไม่งั้นเงินจะไม่เข้านะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวละส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1381 1381ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ